ก็สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้เราอยู่ในแมปที่ชื่อว่ากินโลกนั่นเองฮู้ก็แมปนี้ให้เรากินโลกนั่นเองนะคะทุกคนดูสีนี่เป็นโหมดปลาหมดเลย เราก็กดแบบนี้ไปเลยนะคะทุกคนกดตรงนี้ ไปเลยแล้วเราก็ กินอย่างอร่อยอร่อยมา มาดูกันว่าเราจะกินได้เท่าไหร่ ในที่สุดก็เรามาถึงโหมดอื่นแล้วนะคะทุกคนนี่โหมดอื่นแล้ว เราตัวใหญ่พอไหมทุกคนนี่ดูนี่นะคะทุกคน เราตัวใหญ่พอไหมเดี๋ยว เราสามารถโยนใส่คนอื่นได้ด้วยนะคะทุกคนนี่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโยนใส่ใครอ่ะพ่อหนุ่มโยนใส่ใครอ่ะไอ้หนู เดี๋ยวโยนใส่ยักษ์สิเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็โยนกลับเรา โยนใส่คนตัวเล็กได้ไหม อุ้ยสมน้ำหน้า <laughs> เราไม่อยากพูด อันนี้คือ ทนได้เนาะสามารถหยิบ ตัวได้ ถ้าโยนใส่คนตัวเล็กนี้แบบ ตายเลย <laughs> อ่าเดี๋ยวนะตัวนี้มันจะโยนใส่เรา เราก็ต้องระวังตัวไว้ว่าคนไหนมันจะโยนใส่เราเราตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากๆเลย เนี่ยคนตัวเล็กเขาอยู่ตรงนี้ เอาล่ะ ชื่อว่าพาย อุ้ย เอา โดนหัว กดแตะนะคะทุกคน กดแตะได้ อ่ะ ได้เงิน เดี๋ยว เราตัดไปที่ฉากอื่นก่อนนะคะทุกคน ไป เราก็ตัวใหญ่พอละ
โอเค
น่ะ กินต้นไม้ทั้งต้นเลย เอา อยากรู้ว่าตัวใหญ่พอมันจะเป็นยังไงบ้างอ่ะ คือ อยากตัวใหญ่เท่า บ้านเลย ตัวใหญ่เท่านี้เลย เท่าต้นไม้สูงๆนี่เลย อุ้ย ต้นไม้หล่น
เออถ้ามันไม่ชวนเราเราก็ไม่ต้องชวนมันสิ เจ้ากันเลย เมื่อแฟนของคุณโพสต์เฟซบุ๊กทั้งๆที่ยังไม่ได้ตอบแชทของคุณเลยอืมอีนี่มันมีลับลมคมในแน่นอน มันต้องคุยกับคนอื่น โดยที่ยังไม่ได้ตอบแชทเราแน่นอน เกิดความระแวงภายในจิตใจนึกว่าเมียมีชู้ทั้งๆที่ไม่ได้ตอบแชทเนี่ยนะใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
นี่
subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
แล้วก็กลายเป็นคนตัวเล็ก อืม ใช่ เราโคตรเล็กเลยทุกคน ตัวอย่างเล็กอ่ะ อู้ ตัวเล็กน่ารักมาก แต่เราสู้กับคนตัวใหญ่ไม่ได้ดิ มันจะปาใส่เราแล้วเราก็ตายเลย ปาใส่เราเราก็ตายเลยทุกคน จริงนะ ถ้าเราตัวสูงพอ เรา จะ ไปปาใส่คนนั้นปะ เราไปดูกันเราตัวแค่นี้พอดีกว่านะคะทุกคน เพราะว่าขี้เกียจตัวใหญ่นะคะทุกคน ตัวใหญ่มันมีคนมาฆ่าเราเยอะ เราก็เลยตายบ่อย แล้วก็เน็ตก็หลุด แล้วก็เป็นอะไรของมันไม่รู้เน็ตอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จบไปแล้วนะคะทุกคน ก็มาเล่นกันแค่นี้นะคะทุกคน ถ้าใครอยากมาเล่นก็มาเล่นได้นะ ชื่อแมปก็ชื่อตามนี้เลยนะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จบไปแล้วนะคะทุกคน แล้วเจอกันคลิปใหม่นะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย